ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ เจตเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้แลนด์สไลด์ในกทมเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เจตคิดว่าการขยับตัวในการเปลี่ยนขั้วจะเกิดขึ้นบ้างไหม
ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับอย่างที่เราได้คุยกันไปในเบรกที่แล้วว่า
ครับ
ไอ้ความควรไม่ควรที่เราคิด กับความควรไม่ควรที่เขาคิดกันเนี่ย มันอาจจะต่าง
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าคือขั้วปัจจุบันที่ยังอยู่กับ ต้องบอกว่าอยู่กับอดีตคสช.
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขากริ่งเกรงที่สุดมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
คือหนึ่งมีสถานการณ์สุกงอม
ค่ะ
ที่ไปก่อเกิดเหตุผลในการปฏิวัติรัฐประหาร
ค่ะ
ถ้ามีการวางแผนการปฏิวัติรัฐประหารที่ดีที่ชัดเจนนะครับแล้วทำเร็วสามารถจะวางทำให้บ้านเมืองที่มันมีปัญหาเนี่ยมันลุกผ่านข้ามไปได้แล้วไปจัดการเลือกตั้งได้โดยเร็วเนี่ยอันนี้เขากลัว
อืม
สอง สวยังอยู่
อ่า
ถ้า สมมุตินะครับว่ามันมีความชอบธรรมในลักษณะไหนก็แล้วแต่ที่สวจะมาโหวตวันนั้นจะให้เหตุผลอะไรก็ว่ากัน แต่ท้ายที่สุดคือไม่ได้เสียงสวมาแหละและการตรึงไม่ให้สวโหวตก็ทำยาก
อืม
นะครับอันเนี้ยเขาก็ต้องคิดแล้วล่ะ ว่าถ้า200กว่าคนนั้นจะยังมาโหวตให้ รวมกันกับขั้วเดิมจะดีกว่าไหม
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างนี้ครับ รวมกันไประยะหนึ่ง เมื่อสวพ้นปีที่5นั่นก็คือรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยไปได้ประมาณปีกว่าๆค่อยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วลงมติไม่ไว้วางใจเอานายกณขณะนั้นสมมติเป็นพลเอกประยุทธ์ออกแล้วคราวนี้พลิกขั้วกลับขึ้นไปได้เนี่ยเลือกนายกครั้งใหม่เนี่ยมันเอาแค่เสียงข้างมากในสภา
ค่อยว่ากันเนาะ ซึ่งตอนนี้สวไม่มีสิทธิ์โหวตแล้วมันเลย 5ปีไปแล้ว
ใช่เอาแค่เสียงข้างมากในสภาผู้แทนสวโหวตไม่ได้แล้วเขาอาจจะวางหมากนี้ไว้ว่า อย่าเพิ่งชนตอนนี้ การจะเปลี่ยนขั้วนี่ละมุนละม่อมก่อนอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกันนะเป็นไปได้ถ้าเขาคิดแบบนี้เนี่ยจะเนียนกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาคิดจะย้ายจะทำอะไรแบบที่ คุยกันมาเนี่ยนะแล้วสมมตินะเอาแบบเบื้องหน้าในไม่กี่วันเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะล้มรัฐบาลด้วยวิธีการเอาล้มร่างวิบัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากเป็นคนบาปของแผ่นดินหรอก
อ่ะคราวนี้เรามาดูกระสุน3นัด
ครับ
นะครับ กระสุนนัดที่1เจตมองว่ากระสุนนี้จะด้านหรือไม่ด้านก็คือนายกต้องพ้น8ปีเมื่อนับจากปี57กระสุนด้านนี้ไอ้กระสุนลูกนี้จะเป็นไงครับจะยิงนายกได้ไหมหรือว่าพลาดเป้า
ครับ แม้ว่าผมเนี่ย มีความเห็นว่าต้องนับปี57ไปนะครับแต่ผมคิดว่ากระสุนนี้จะด้านผมเชื่อว่าเสียงข้างมากของศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพ
ค่ะ ด้านฮะ
จะนับ60ไม่ก็62
60คือมีการประกาศรัฐธรรมนูญ
60 ประกาศรัฐธรรมนูญ6 เมษายนนะครับ2560ถ้าเกิดเป็น62ก็คือเลือกตั้งนะเมื่อเดือนมีนาครับได้รับการโปรดเกล้าครับ
เมื่อได้รับการโปรดเกล้า โอเค นั่นกระสุนที่1กระสุนที่2 พรบงบประมาณซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลต้องลาออก
ครับ
ใช่ไหมคะ กระสุนอันนี้เจตมองว่าจะยิงนายกสำเร็จไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับเหตุที่ไม่สำเร็จมีอยู่
ค่ะ
2-3 เหตุก็คือว่า 1 ที่จันบอกว่าถ้าเกิดไม่ผ่านนายกรัฐมนตรีต้องลาออกเนี่ยครับไม่เคยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในบ้านเมืองนี้ไม่เคยมีการพูดคุยกันแบบชัดเจนเลยว่าเราจะเป็นแบบญี่ปุ่น เราจะเป็นแบบอังกฤษนะครับในระบบรัฐสภาของเราไม่เคยมีใครพูดว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยถึงเวลาทางปฏิบัติจะเอาจริงไหม
อืม
เราพูดกันในทางทฤษฎีแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นพรบงบประมาณร่างพรบงบประมาณไม่ผ่านถูกไหมครับ
อืม
แล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นครับว่าถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันจะมีใครที่มีสปิริตลาออกไหมนี่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ลำบาก อันที่สองก็คือว่าอย่างที่พูดไปแล้วครับไม่มีใครอยากเป็นคนบาปของแผ่นดิน เงินเดือนข้าราชการไม่ออกเงินทำโครงการไม่ได้เงินที่พี่น้องประชาชนกำลังรออยู่เนี่ยก็ไม่มีนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นคนบาปของแผ่นดินสามเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้ครับ เขาจะใช้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยเป็นตัวชิมลาง เป็นหินถามทางและเป็นตัววัดคะแนนเพื่อไปรออภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
เอาละนั่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะด้านคือด้านแบบไม่ได้จริงๆอ่ะ
นคือกระสุนสองนัดนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งด้านกระสุนนัดที่3ที่ว่านี้คือการพิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
กระสุน ลูกนี้เป็นไงคะ
กระสุนลูกนี้เนี่ยผมเชื่อว่า เข้าเป้านะครับแต่ไม่โดนจุดสำคัญ
อืม
นะมันมีเหตุผลอยู่ 2-3 เหตุผลนะครับอันที่1รัฐธรรมนูญฉบับ2560แปลกกว่ารัฐธรรมนูญฉบับอื่นเอาแค่ใกล้ๆกัน4050นี่ครับ ฉบับ4050เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องประกบชื่อบุคคลที่ประสงค์จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าเกิดการอภิปรายแล้วลงมติไม่ไว้วางใจเสนอประกบมาเลย
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ60ไม่มี
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญ60ไม่มีนั่นก็แปลว่ามันก็สามารถเสนอพลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาได้ด้วย
อ่า
นะหรือจะเสนอใครก็ว่ากันถูกไหม อันที่สองก็คือสมมุตินะครับว่าเกิดสวเอาด้วยเกิดหาเสียงสนับสนุนมาได้ คุณเอาพลเอกประยุทธ์ออกปรากฏว่าเขาก็ใช้วิธีไปเอาคนนอกมา ที่ตอนแรกคุณคิดว่าตอนนี้เหลือแต่แค่คุณอนุทินที่อยู่ในบัญชีนะครับเหลือทางฝั่งนู้นเป็นใครก็ว่าไปเนี่ยนะครับเหลือแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม มีคุณพิสิทธิ์คุณชัยเกษมแล้วก็คุณอนุทิน3คน
ไม่ได้ละ ตอนนี้ไม่ได้ละเพราะว่าอะไรเพราะเขาสามารถเอาเสียงมาแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ไปเอาคนที่อยู่ข้างนอกมาไม่รู้จะเป็นใครพลเอกประวิตรก็ได้หรือใครต่อใครถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เขายังมีทางเลือกอยู่
ค่ะ
ถูกไหมอันที่สามก็คือว่า ถ้าเกิดสมมติพิจารณาพื้นๆเนี่ยนะครับเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพอเราลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ย กลไกในการที่จะจับมือกันแล้วบริหารราชการแผ่นดินในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันคุ้มไหม
ค่ะ
งบประมาณเนี่ยเป็นงบประมาณเขาทำมาเพราะงบประมาณปี66กำลังจะออกละ
อืม
กว่าจะไปอภิปรายกว่าจะอะไรในงบประมาณมันก็เดินทางของมันไปแล้วถูกไหมครับ สองก็คือว่า ระยะเวลาสั้นๆแบบนั้นถ้าเราคิดว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารอะไรมาไม่ดี คุณมารับไม้ต่อมันเหมือนรถที่มันกำลังจะพัง
คุณจะแก้ได้เหรอ
คุณจะแก้ได้ไหมถูกไหมครับสามก็คือว่าการจัด คณะรัฐมนตรีรวมถึงการจัดกระบวนทัพในระบบราชการต่างๆ จะทันการกับการเลือกตั้งไหม
ไม่ทันแน่ๆ
นะ
ไม่ได้สร้างผลงานอะไรที่จะไปใช้หาเสียงเลย
ถ้าไม่ทัน ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ทันมารุมมาตุ้มมาเสียเวลากับการบริหารราชการแผ่นดินที่ย่ำแย่สู้ไม่เอาตอนนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่อยไปเอาใหม่ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกกระสุนนัดนี้มันจะโดนแต่โดนจุดไม่สำคัญ
ในที่สุดแล้วก็คงจะอยู่กันต่อไป
ครับ ครับ
คำถามสุดท้าย เจตมองบทบาทของพรรคเล็กยังไงคะตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อหอมเหลือเกินนัดกินข้งกินข้าวแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์คนนั้นจะอยู่คนนั้นจะไปคนนี้จะหนุนคนนี้ไม่หนุน
<laughs>
มองยังไงครับ
คือตอนนี้พรรคเล็กพอเล่นบทบาทได้ <coughs> นะครับ แต่ถ้าพรรคเล็กเหล่านี้หวังจะไปต่อ เขาต้องมีการแลกผลประโยชน์ด้วยการไปต่อเพื่อการเข้าไปอยู่ในพรรคใหญ่ในวาระที่จะไปเลือกตั้งกันต่อไป เพราะพรรคเล็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคต่ำหนึ่งนะครับที่ได้รับความใจดีจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ที่ไม่ต้องการให้เสียงตกน้ำเลยเนี่ยนะครับไปวัดไอ้ตัวเศษ นะครับแทนที่จะวัดไอ้ตัวส่วนไอ้ตัวเลขตัวเต็มเนี่ยนะครับก็ไปวัดไอ้ตัวที่มันเป็นเลขทศนิยมแต่ซึ่งมันมีระบบของมันนะฮะนี่เราไม่ต้องมาคุยกัน แต่ว่าพรรคพวกนั้นเนี่ยจะไม่ก่อเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะเขาปิดด้วย 1%
โอ้ย300,000ต่อหนึ่งคนนะจะเอาไง
แค่ 300,000 กว่าในพรรคพวกนี้หายไปแน่นอน
หายแน่นอน
เพราะฉะนั้นการต่อรองของคุณก็คือว่าฉันจะโหวตให้คุณแต่คุณต้องให้ฉันไปอยู่กับคุณ ฉันจะไม่โหวตให้คุณถ้าเกิดสมมติทางนู้นเนี่ยเขาให้แบบนี้กับฉันมันต้องต่อรองแบบนี้
เพราะว่าวิธีการที่เขาทำกันอยู่ก็คือยุบพรรคไปเลยแล้วก็ไปรวม
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นช่องว่างของกฎหมายแต่ณขณะนี้เนี่ยถ้าทำแบบนั้นจะคุ้มไหมเพราะว่าระยะเวลาอยู่เหลือไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
ระยะเวลาไปจะไปที่ไหนล่ะ เขาจะรับคุณไปหรือเปล่าคุณก็ต้องต่อรองให้ได้เพราะฉะนั้นมันเลยต้องจับมือกัน
ค่ะ
เพราะว่าไปต้องไปเป็นกลุ่มครับถ้าไปแบบไปที่ตอนนั้นเนี่ยคุณไพบูลย์ไปเนี่ยไปเดี่ยวๆเนี่ยมันเป็นภาวะการที่มันสามารถไปได้มันเป็นช่วงที่เหมาะพอดีก็เรียกว่า เขาสามารถใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ได้
ค่ะ
แต่พรรคที่เหลืออยู่ตอนนี้จะไปทีละคนสองคนมันไม่ได้แบบนั้นละก็ต้องเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
แต่ถ้าไปแบบเศรษฐกิจไทยเกือบจะ20 คนนี่อันนี้มีผลนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ต้องไปแบบนั้นมีผลแน่นอนครับเพราะฉะนั้นพรรคเล็กทั้งหมดต้องบอกว่าเอานี้ฉันจะไปอยู่กับเธอ
ค่ะ
ตอนนี้ฉันจะโหวตให้เธอก่อนแต่ว่าสัญญาก็คือว่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยฉันจะไปอยู่พรรคเธอฉันจะทำแบบไพบูลย์โมเดลแล้วไปอยู่กับพวกเธอเธอต้องรับฉัน
คือยุบพรรคแล้วไปอยู่ด้วย
ครับ